ปกากรน้ำมีแต่ปากรมุมจิงแจงให้จุก๊กมะพักนะเข้

ไม่เก <gesch> <laughs> ็บหรอกซื้อเขามาเอ้ยเก็บกับมือเด้ดอกนี่ตีมัหยอนใหญ่นี่ตัวนี้ประตหย่อนยิ่็ใหญ่นี่เครื่องเอาไปวชผู้ศรีบิณฑบต

อ,อย่งเช่นปลาคอตกปลาคออย่าอย่ายาย,าย,ายา่าเสรียบร้อยย,ายา